สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ยางแตกยางระเบิดขณะที่กำลังขับรถเนี่ย ถึงแม้มันจะเกิดขึ้นน้อยนะครับ แต่ก็ใช่ว่าไม่มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน้อยคนครับที่จะมีสติพร้อมที่จะรับมือกับมัน วันนี้รายการของเรานะครับ ก็เลยมีขั้นตอนการรับมือกับเหตุการณ์ยางแตกยางระเบิดขณะขับรถมาฝากไปชมกันเลยครับ
ข้อแรก ตั้งสติ อย่าตกใจ เมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ให้พยายามควบคุมสติ อย่าตื่นตกใจเกินไปครับ เพราะถ้าผู้ขับขี่สามารถควบคุมสติของตนเองได้ เปอร์เซ็นต์ความปลอดภัยก็จะมีมากขึ้นเช่นกัน 2. จับพวงมาลัยให้แน่น ใช้มือทั้งสองข้าง จับพวงมาลัยให้มั่นคง เพื่อประคองรถวิ่งตรงไปข้างหน้า และอย่าหักพวงมาลัยกระทันหันอย่างเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากรถจะเสียการควบคุม จากยางที่ไม่สมดุลกันในแต่ละล้อ 3. ลดความเร็ว กดเบรกเบาๆ ลดความเร็วลงด้วยการกดเบรกอย่างนุ่มนวล ค่อยๆ กดลงไปนะครับ เพราะถ้าคุณกดเบรกแรง อาจทำให้เสียการควบคุม จากนั้นให้ประคองรถเข้าไหล่ทางด้านซ้าย พร้อมเปิดไฟฉุกเฉินขอทางด้วยครับ 4. จอดรถบริเวณที่ปลอดภัย เมื่อประคองรถเข้าไหล่ทางด้านซ้ายได้แล้วนะครับ ให้หาจุดที่ปลอดภัยในไหล่ทางที่กว้างพอ เพื่อไม่ให้รถด้านหลังเฉี่ยวชน จากนั้นให้เปลี่ยนยางเส้นที่แตกด้วยยางอะไหล่หรือขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เช่น เพื่อนร่วมทาง หรือโทร 1197 สายด่วนจราจรครับ 5. ตรวจสอบยางอยู่เสมอ อันนี้เป็นมากกว่าเทคนิคเอาตัวรอดนะครับ คือการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุ คุณควรจะหมั่นตรวจสอบลมยางเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ตลอดจนเปลี่ยนยางเมื่อครบกำหนด หรือเมื่อยางเสื่อมสภาพ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันระหว่างขับรถนั่นเองครับ
แล้วกลับมา Need to Know กันได้ใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ